สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับ ผมนายโยครับ ตอนนี้นายโยอยู่ บ้านโนนครับตำบลโพนคาครับ ซึ่งห่างจาก บ้านนายโยสี่หากิโลครับพี่น้อง มาเมือง อ่างัวที่เอานายโย ยัดมดลูกเขาครับ ได้แปดเก้ามื้อแล้วครับ พี่น้อง หลังจากยัดเราประมาณสามมื้อนายโยกลับมาเมือง อาการมาอัปเดตให้พี่น้องเมืองอยู่ครับ มื้อนี้ว่า สิมาตัดไหมครับพี่น้อง แล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อครับพี่น้อง ครับนี่ครับ เดี๋ยว ถาม ป้าเจ้าของเล่าก่อนเราอยู่นี่ สวัสดีครับป้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับป้าหยังนอ
ป้าจำปีค่ะ
ป้าจำปีครับเจ้าของงัว เป็นจังไดเนี่ยงัว
ปกติดีอยู่ค่ะ แข็งแรงดี ทั้งแม่ทั้งลูก
ปกติอยู่ดีอยู่แล้ววะแข็งแรงดีอยู่ทั้งแม่ทั้งลูกแล้ววะ กินหญ้ากิน
กินยาดี
ดีเนาะ
หาวดองลูกก็เล่นดีหาวดองดองเยอะ
อืมลูกครับ อ่า โดยรวมแล้วเราว่าดีครับพี่น้อง
บ่เหงาบ่ซึมดอก
เมืองภาพรวมบ่เหงาบ่ซึมแล้วอะครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวเนี่ยโยสีตัดไหมออกครับมื้อนี้ นี่ครับพี่น้อง
จ้ำ ค่ะ นายโยกำลังสิตัดไหมให้เพิ่น เอาสายน้ำเกลือออก
อืม
ปกติต้องใส่ซองเด้อค่ะแบบนี้ มันอันตรายแต่งัวตัวนี้เพิ่นบ่ดื้อ ก็เลย เอาเสือกพันเอาค่ะ เสือกพันแบบนี้ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยต้องใส่ซองบังคับสัตว์ด้วยครับแบบนี้มันจะอันตรายแน่ พอดีว่างัวตัวนี้มัน มันบ่ดื้อครับพี่น้องนะโยเลยเฮ็ดแบบนี้ครับ
ใส่ยากันหนอนค่ะ
ครับพี่น้อง หลังจาก ล้างแผลเรียบร้อยแล้วครับ ให้ยาฆ่าเชื้อ เดี๋ยวนายโยสิไปอีกคอกหนึ่งครับซึ่งห่างจากอยู่นี่ประมาณ สองสามโลครับ คอกนั้นงัวเพิ่นหางขาดครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเมืองเนาะ ครับพี่น้อง หลังจากนายโยไปเมือง งัวที่ยัดมดลูกไว้อ่าเข่าครับ อ่าอยู่บ้านโน้นครับพี่น้อง ตำบลพลคาครับ นายโยก็มาต่ออีกคอกหนึ่งครับ ซึ่งเป็นงัวหางขาดครับพี่น้อง อ่านี่ครับพี่น้อง สาเหตุบ่ฮู้ครับว่าเกิดจากหยังครับพี่น้อง เจ้าของเราสันนิษฐานว่าคล้ายคนกัดอ่า คนตัดหางครับพี่น้อง แต่ก่อนบ่ได้ขาดจำปานนี้ได้ครับพี่น้อง อ่าที่ขาดจากโคนหางประมาณ สองสามคืบครับ แต่เจ้าของเพิ่นบ่ได้โทรแจ้งนายโยครับ เพราะว่างัวเพิ่นม่านครับ ก็เลยเฮ็ดให้มัน มันเริ่มดำค่ำเข้าไปครับ ก็เลยจำเป็นต้อง มาตัดแต่งหางครับใหม่ครับ นี่ครับพี่น้อง อ่าสงสารแห้งครับพี่น้อง ซึ่งเพิ่นเพิ่นม่านลูกครับ เจ้าของเพิ่นว่าให้เฮ็ดหยังมันอย่ามันแท้งแล้วก็เลยบ่โทรหาครับพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นก็บ่อยู่ครับพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นทำงานอยู่ต่างจังหวัดครับอ่า พาเพิ่นไปหาซื้อของครับ เพิ่นสิไปช้อปปิ้งในเมืองครับพี่น้อง นายโยบ่ บ่ได้นัดเลาไว้ครับ แต่ถึงเวลาก็ต้องมาดุมาเมืองครับเพราะว่า ได้เวลา สามมื้อครับ ต้องมาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดครับแผล สาเหตุยังบ่ชัดเจนครับว่าเกิดจากหยัง คล้ายคนตัดสิมีคน อ่า ใจดำปานนั้นอยู่บ่ครับ แต่ว่าถ้าเกี่ยวตะปูก็ บ่น่าสิขาดแบบนั้นนะครับพี่น้อง นี่ครับอยู่บ้านตะดอบครับพี่น้อง ห่างจากบ้านนายโยประมาณห้าโลครับพี่น้อง มีหยังเราก็ ให้นายโยมาเมืองให้ครับประมาณ สิบปีแล้วครับที่ดูแลให้เราครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศของงัวเพิ่นครับ ที่เป็นผากระแยงเขียวๆนั่นเป็นคลองเลยครับ ลงไปหันเป็นคลองครับ คลองยาวเลยครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง อ่า น้าโย ชาแนล ในเด้อครับพี่น้อง ให้พี่น้องทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ